เฮ้ยมิสเตอร์หนึ่งขึ้นเลย
เข้ามาแล้ว
โอ้โหเฮียโคตรเร็วเลยว่ะ
จัดกูยังไม่โดนเลยพ่อ
Sova removed.
เออโคตรเซ็ง
วางแล้วนะ
เล่นเล่นให้ละเอียด
เฮ้ย
Spike planted.
โอ้โหกำลังถือ skill
Last player standing.
ไม่รู้ว่าซ้ายใกล้ตัว
เอ่ออยู่ข้างในหมดแล้วครับ
โอเค
อยู่เมนกับอยู่อยู่ทีทีครับ
One enemy remaining.
ได้ได้ได้ครับ
ไอตัวนี้เป็ดเป็ดเป็ด
กูลงกูหลอกอะไรก็ได้กูครึ่งก็ได้อุ้ย
นี่ไงครึ่งอะไร
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
กูครึ่งอะไร
กูครึ่งอะไรยิงก็พอ
ขี้เกียจไปหลอกมัน
เดียวเรื่อง
โชว์ให้โชว์ไปเลยดีกว่า
This is what I trained for.
เม็ด